วันนี้เรามางานประเพณีลอยกระทงครับนี่ขบวนพาเหรดครับ ก็ที่ผ่านไปเป็นโรงเรียนคีรีอำพรครับ ครับก็มีหน่วยงานราชการและโรงเรียนต่างๆครับมา มีเทวดาตัวน้อยๆครับ นี่นี่เป็นขบวนเทวดาน้อยๆครับไปแล้วครับ เสียงพรครับ มีหลายรูปแบบครับ นะครับ การป้อนขนมด้วย ลองไปกับเราครับ เราจะ ไปถึงขบวนสุดท้ายครับ รู้สึกผู้ปกครองจะมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆเยอะครับ ดูครับนางนพมาศแต่ละคน สวยงามจริงๆ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ยิ้มสวยๆค่ะ
How about last night?
Hello.
Hello, how are you?
Hello. How are you?
It's so fun or not?
Nice parade, no?
Yes. Where you from?
Yes. Spain
Spanish.
and Portugal.
Uh, I know only one word.
Hmm?
Mañana.
Mañana.
<laughs>